ทะเลทรายไว้ใจผม ได้เลย เสียงเท้า เสียงเท้า เพื่อนอยู่ไหนหนุ่มเพื่อนอยู่ไหน เพื่อนอยู่ไหน ก็มาดิครับวัยรุ่น แน่แน่ จ๊ะเอ๋ เฮ้ยนักแข่งนักแข่ง นักซิ่ง คารวะฟ้าดิน ขาโผล่ เพื่อนอยู่ไหนวะ มาดิวัยรุ่น เฮ้ยลูกซอง เฮ้ย นัดเดียว เอาไฟไปกิน <laughs> เอาน้อยหน่าไปกิน เอาน้อยหน่าไปกิน วัดได้วัยรุ่นวัดได้ วัดไหม ยืนทำอะไรครับ วัดอีกไหมครับวัยรุ่น วัดไหม เฮ้ยหลังยิง เขา อันแน่ คารวะฟ้าดิน อันแน่ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ <laughs> อันแน่วัยรุ่น อยู่กันเต็มเลย คารวะฟ้าดิน เอาตาย ไม่ค่อยอยากจับอัศนัยนะ เอ้ย ไม่โดนได้ไงเนี่ย เม็ดสองต้องไม่พลาด เรียบร้อยวัยรุ่น